สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ คลิปนี้ทำคลิปสั้นๆนะครับ มารายการเดียวเลยนะครับ มาแบบ ขายกันแบบจุกๆเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจต้องการจะซื้อเหรียญนะครับ ติดต่อทาง ไลน์เท่านั้นนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวขายเหมาเลยนะครับ ชุดนี้ทำคลิปรายการเดียวเลยนะครับ เหรียญที่จะมาให้เหมาในรายการนี้นะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า มีเนื้อเกินด้วยนะครับ เหรียญนี้ อ่า เหรียญนี้มีเนื้อเกินด้วยนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ เท่าไหร่ละ นับใหม่ สอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ สิบบาทปีสี่หนึ่ง ยี่สิบเหรียญนะครับ ขายเลยนะครับ ชุดนี้ ยี่สิบ เหรียญขาย สองพัน บาทนะครับ ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาท อี เอ็ม เอส นะครับ ยี่สิบ เหรียญ สองพัน บาทนะครับ ตกเหรียญละ หนึ่งร้อย บาท เหมือนเดิมนะครับ เหรียญละ หนึ่งร้อย บาท ขายเหมาเลยนะครับ ยี่สิบ เหรียญนะครับ สองพัน บาท ค่าส่ง ห้าสิบ นะครับ อี เอ็ม เอส ใครสนใจรีบทักไลน์มาได้เลยนะครับ มีแบ่งชุดเดียวนะครับ